เอาแบบไหน
เอาแบบสุดเลยครับเอาแบบสุดเลยครับ
สุดนะ
ก็เป็นปีที่ที่ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่
ไม่โอเค ปีเราคือแย่สุด
เรื่องงานเป็นยังไงบ้างครับ
ๆ
ไหนๆก็ปีใหม่แล้ว มีใครที่เราอยากขอบคุณหรือว่าขอโทษเป็นพิเศษไหมครับ สำหรับปีที่ผ่านมา
ไม่เจ็บนะสบายเลย อ๋อ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BK Special
วันนี้รู้ไหมครับว่าเรามาทำคอนเทนต์รายการ
น่าจะปีใหม่
ปีใหม่ นี่ไงหมวด
ถูกต้องจากพร็อพคือคอนเทนต์ปีใหม่นะครับทีมงานจะพาน้องๆมาแชร์ประสบการณ์ปีที่ผ่านมาว่าเป็นปีที่ดีหรือไม่ดียังไง และปีต่อไปเนี่ยน้องจะ พัฒนาตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นได้ยังไง แต่ special ของเราเนี่ยครับจะพูดคุยธรรมดาคงไม่ได้ เราเลยพาน้องมาอยู่ที่ร้านนวดคิดว่าจะไปได้ด้วยดีไหมครับวันนี้
ได้
ได้ได้ค่ะ
พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
ไปเลย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่บุ๋มเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
วันนี้ จะมานวดจัดหนักให้นะ เอาแบบไหน
เอา เอาแบบสุดเลยครับ เอาแบบสุดเลยครับ
สุดนะ
สุดเลยครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ปีที่ผ่านมา <laughs> ดีครับ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างมาก ได้ทำงานปีแรกด้วยครับ ได้มาเจอกับสังคมใหม่ อะไรใหม่ๆ <laughs> โอ้เป็นปีแรกที่แบบว่าเงินเก็บเยอะมาก เพราะว่าเริ่มมีเงินเดือนจากการทำงานครับ
บอกได้ไหมครับว่ากี่หลัก
ประมาณหกหลักแล้วกันครับ
ฝาเฟรมได้เลยนะครับ
มีทั้งดีและไม่ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นปีที่หนูรับปริญญาด้วย เรียนจบปุ๊บครอบครัวก็ดีใจ จบปุ๊บก็คือทำงานที่นี่เลย โชคดีที่บริษัทนี้ให้โอกาสค่ะ ครอบครัวตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร มีปัญหาแค่เลี้ยงน้องแมวอีกสี่ตัวมากกว่าค่ะ
มีลูกสี่ตัว
มีลูกสี่ตัวค่ะ
ก็เป็นปีที่ที่ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีครับ ถ้าให้เกณฑ์ก็คือน่าจะเกณฑ์แย่ เกณฑ์แย่ ทั้งเลิกกับแฟนด้วยแล้วก็หมาที่บ้านตายด้วย
ส่งผลไงกับชีวิตเราบ้างความรู้สึกเรา
อืมเหมือนไม่มีเพื่อนเพราะว่าเวลาเรากลับบ้านไปเราจะกลับไปหา มันมากกว่า ดิ่งไปช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับมาใหม่ได้
เรื่องครอบครัวเป็นไงบ้างครับ
เรื่องครอบครัว
ตึงมากเลย
<laughs>
ไม่โอเค ปีเราคือแย่สุดๆ ช่วงเราทำฟรีแลนซ์อะเนาะมันรายได้เราไม่แน่นอนอะพอเรื่องเงินปุ๊บแมวมาป่วยอีก พอมันเริ่มเครียดเงี้ย เราจะเริ่มทำอะไรไม่ไม่ถูก
เรื่องงานเป็นยังไงบ้างครับ
เฮ้ย เรื่องงานดีค่ะ โอเคแบบหัวหน้าดีเพื่อนร่วมงานดีอะไรเงี้ยมีอะไรก็คือพี่กัสจะเป็นคนคอยคุยคอยดูแลตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องความรักปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าล้มเหลวค่ะก็โดนนอกใจอารมณ์ประมาณนั้นค่ะใช่
เรื่องนั้นมันสอนอะไรเราบ้าง
อืมสอนรู้สึกว่าไม่ต้องยึดติดค่ะปล่อยได้ก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ดีเลยเพิ่งเลิกกันด้วย แต่ก็โอเคแล้ว ผ่านมาได้ถือว่าได้คุยได้เข้าใจในสิ่งที่เราเราเครียดมาตลอดครึ่งปีอย่างเงี้ยอ๋อเราเครียดมาตลอด โอ๊ย
อย่าอย่าหยิกพี่สิอย่าอย่าหยิกพี่สิ
วิธีที่ผ่านมาได้ก็คือพยายามสู้กับมันนั่นแหละ ให้มันผ่านไปให้ได้ให้ให้เร็วที่สุด เท่าที่จะ ทำได้
ตึงตึง
ใช่ประมาณนี้
อันนี้มีคนตามใจใหม่ยังเนี่ย
ไม่มี คือมันก็อยากมีแหละแต่แบบมันอาจจะเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเอออาจจะเรื่อยๆ
ปีที่แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่สอนเราบ้างไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตาม
เหตุการณ์ โอ้น่าจะเป็นเรื่องการทำงานแหละครับได้เจอคนเก่งๆมากขึ้นได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนหรือบางอย่างที่เราเคยเข้าใจมาตลอดว่าเออมันอย่างนี้เราทำอย่างนี้มันถูกอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ใช่ซะทีเดียวเป็นปีที่แบบว่าได้เริ่มโตขึ้นจากการเป็นเด็กน้อยมาเป็นผู้ใหญ่เป็นวัยทำงานอะไรเงี้ยครับ
ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
แล้วปีหน้าเนี่ยเป้าหมายในชีวิตคืออะไร
เป้าหมายหลักๆเลยก็ โอ้พันเตอร์โอ้พันเตอร์ <laughs> ก็น่าจะเป็นพาโอ้ย พาโอ้ พาแม่เที่ยวครับน่าจะเป็นเอ่อกระบี่ครับ
วางแผนจะลากี่วันครับเนี่ย
จริงๆอยากได้สักสี่วันนะครับ
หัวหน้าเขาจะให้ไปป่ะครับ
ไม่ไม่แน่ใจ
น่าจะเป็นเรื่องความสามารถครับแล้วก็เออ แล้วก็เรื่องของรายได้ครับแล้วก็ความมั่นคงในการงานอะไรเงี้ยครับอยากที่จะ โอ้ อยากมีรายได้พอที่ support แบบที่บ้านได้หรือแบบว่าสามารถใช้เงินได้โดยที่ไม่ต้องคิดว่าซื้อดีไหมหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นเรื่องของพัฒนาตัวเองเรื่องของการเรียนคอร์สเสริมอะไรพวกเนี้ยครับ
อยากเรียนเพิ่มไม่ว่าจะเป็นคอร์สแบบว่าปริญญาหรืออะไรเงี้ยค่ะมีคิดไว้เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอาจจะ skill น้อยช่วงเรียนปริญญาตรีเงี้ยพอมันมีโควิดมันกลายว่ามันไม่ค่อยได้อะไรขนาดนั้นเลยรู้สึกว่าการเรียนมันสำคัญไม่ว่าจะเป็นคอร์สหรืออะไรเงี้ย
โอ้
ไหนๆก็ปีใหม่แล้วมีใครที่เราอยากขอบคุณหรือว่า
โอ้
ขอโทษเป็นพิเศษไหมครับ สำหรับปีที่ผ่านมา
ก็อยากขอบคุณพ่อแม่ค่ะ แล้วก็พี่สาว เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าคอยกระตุ้นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นที่ทำงานนะคะ พี่ตั้มเลยอะค่ะ เพราะว่าเขา support ทุกอย่าง เวลาหนูไม่รู้อะไรเงี้ยหนูก็ถามเขา เขาก็ตอบให้หนูเสมออะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมีใครที่เรารู้สึกว่าเราทำผิดกับเขาไหมเราอยากขอโทษเขา
ก็น่าจะเป็นพี่ตั้มอีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่า <laughs> ตึงสุด
เพราะว่า
เพราะว่า หนูยังอ่อนประสบการณ์แล้วเหมือนช่วยเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้น ขอโทษค่ะพี่ตั้มที่หนูช่วยอะไรไม่ได้เยอะเลย
อยากขอบคุณโอกาสดีๆแล้วกันครับที่แบบได้มาทำงานที่นี่ได้เจอสังคมใหม่ๆได้เจอเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมบริษัทได้ทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดทุกๆเดือนอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีรู้สึกว่าตัวเองน่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมอีกเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณคนรอบข้างที่แบบดีกับเรามาตลอด แล้วก็ขอบคุณที่บ้านที่คอย support ทุกๆเรื่องถึงจะไม่ค่อยได้คุยกันแต่แบบเรื่องเงินเขาถึงตลอดอะไรอย่างนี้กับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากขอบคุณเพื่อนทุกคนที่แบบว่าคอยให้กำลังใจคอยแบบว่าคอยคุย
อ๋อ คอยถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าขอโทษก็จะเป็นขอโทษตัวเองดีกว่า มาให้ตัวเองเจออะไรก็ไม่รู้และไม่ยอมออกมาสักที จนเพิ่งจะออกมาได้ ก็รู้สึกว่าเออขอโทษที่แบบว่าให้ตัวเองโอ๊ะให้ตัวเองโอ๊ะ ให้ตัวเองเสียใจมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีใหม่แล้วฟ้าใหม่แล้วเราวางแผนจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ยังไง
ทำตัวเองใหม่ๆครับการใช้ชีวิตการอยู่คนเดียวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวบ้างอะไรเงี้ยครับเรื่องเก่าก็ปล่อยๆไปมีเรื่องอะไรไม่สบายใจแล้วก็ออกไปหาอะไรใหม่ๆทำไปเข้าสังคมตีแบดหรือไม่ก็ตอนนี้กำลังคิดแผนว่าจะไปถ่ายธรรมชาติกับคนอื่นๆครับ
อยากเป็นคนที่คิดหรือเครียดน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่เครียดมากมากๆมากๆ
เฮ้ย โยโออิงอืมเออโยโย
อยากพัฒนาตัวเองในในเรื่องอื่นๆ ถ้ามีโอกาสอยากให้ตัวเองแบบเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ สิ่งที่อยากให้ทำตัวเองให้ตัวเองเป็นน้อยสุดคืออยากให้ตัวเองเครียดน้อยลงแค่นั้นเลย
ถูก
อยากออกกำลังกายก่อนเลยครับเริ่มเข้าวัยทำงานเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออระบบเผาผลาญเราน้อยลงอะไรเงี้ยหุ่นเริ่มแบบเละเทะอะไรเงี้ยก็อยากจะออกกำลังกายให้มากขึ้นครับในปีหน้า
ก็อยากเป็นคนที่เก่งขึ้นค่ะ แล้วก็ หน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
อวยพรปีใหม่ให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
โอ้ โอ้
สำหรับปีที่แล้วก็ถ้าใครทำตัวเองผิดพลาดไปเยอะหรือไม่ก็ไม่มีความสุขก็อยากให้ปล่อยไว้ในปีที่แล้ว แล้วเรามาเริ่มในปีใหม่กันดีกว่า ไปหาสิ่งใหม่ๆทำเช่นออกไปใช้ชีวิตกับคนอื่นหรือเพื่อนที่เรามีนะครับ หรือไม่ก็ไปเที่ยวกับคนในครอบครัวครับผม
เหมือนอย่างที่ทุกคนบอกค่ะว่าก็ปีนี้ก็ให้ทิ้งเรื่องเก่าๆไว้กับปีนี้แล้วก็ปีหน้าก็เริ่มต้นใหม่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานหรือว่าอะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ทิ้งไว้ปีนี้แล้วปีหน้าก็เริ่มต้นใหม่ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
อวยพรเหรอครับ <laughs> ได้เลยครับ ก็ ขอให้เป็นปีที่ดีกับทุกคนนะครับ ใครที่ <laughs> ใครที่วางแผนอะไรไว้ก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ตั้งเป้าให้ดีแล้วก็ไปให้ถึงนะครับ ก็อย่าลืมใช้ชีวิตนะครับ ใครที่แบบทำงานอยู่อะไรอย่างนี้ก็ทำได้ครับทำไปแต่ว่าอย่าลืม balance ชีวิตตัวเองหาความสุขตัวเองด้วยครับ ปีใหม่ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีกับทุกคนครับ
ฝากช่องให้เลยอะ
ช่องช่องไหนครับ
BK House ไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง BK House ด้วยนะครับ
สามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆได้ที่ช่อง BK House
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เจ็บครับ เจ็บนิดนึง
สบาย เรียกว่าสบายค่ะ
ไม่เจ็บฮะสบายเลย อ๋อ หนูไม่เคยนวดมาก่อนเลยฮะ
ครั้งแรกอีกแล้ว
ใช่ใช่ครั้งแรกเลยหนูว่าเดี๋ยวมันจะมีครั้งที่สอง
มันรู้สึกมันผ่อนคลายมากๆแบบเหมือนตัวเองจะเป็นออฟฟิศซินโดรมแต่ว่าเออมันมันดีอ่ะมันสบายจริงๆแนะนำให้ทุกคนมานะคะ โอ้ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BK
เหมือนกัน
เห็นไหมหัวร้อนจีเลย มันขึ้นหัวแล้ว
ผมสัตว์จะเป็นใคร
ขาตึงใช่ไหมคะ
ครับ โอ้
โอ้
โอ้โอ้